โรงเรียนบ้านนากระเซ็งยินดีต้อนรับครับ เย้
ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการนิเทศการดำเนินงานเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกท่านค่ะ โรงเรียนบ้านนากระเซ็ง เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลย เขตหนึ่ง ตั้งอยู่หมู่ที่ สี่ บ้านนากระเซ็ง ตำบลอาฮี อำเภอท่าลี่ จังหวัดเลย เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น สี่สิบเอ็ด คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน แปด คน ปัจจุบันบริหารงานโดยนางสมหมาย อาคนัย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนากระเซ็ง เนื่องจากเป็นโรงเรียนขนาดเล็กมีครูไม่ครบชั้น โรงเรียนต้องเรียนตาม ดี แอล ที วี ในมูลนิธิทางไกลผ่านดาวเทียม โดยมีครูประจำชั้นคอยช่วยส่งเสริมและสรุปท้ายชั่วโมงเรียน ซึ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และสามารถบูรณาการตามบริบทของชั้นเรียนแต่ละชั้น ด้านความปลอดภัย ในการดำเนินการรักษาความปลอดภัยภายในโรงเรียน ได้มีการตั้งคณะกรรมการมีการจัดเวรยาม ผู้นำชุมชนร่วมกันรักษาความปลอดภัยตามแผนเผชิญเหตุ มีจุดตรวจสถานีตำรวจโพนทอง มีกล้องวงจรปิดตามจุดต่างๆของโรงเรียน มีถังดับเพลิงตามจุดต่างๆเพื่อป้องกันอัคคีภัย และเพื่อความปลอดภัยของนักเรียน โรงเรียนบ้านนากระเซ็ง ได้ดำเนินงานการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง ด้านการบริหารงานวิชาการ หนึ่งจุดหนึ่ง มีการจัดเตรียมเอกสารงานธุรการชั้นเรียน หนึ่งจุดสอง มีหลักสูตรที่เป็นปัจจุบัน หลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน หลักสูตรปฐมวัย หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา หนึ่งจุดสาม มีสรุปผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ผลการทดสอบระดับชาติ อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต หนึ่งจุดสี่ ครูผู้สอนมีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ครบทุกคน หนึ่งจุดห้า ครูมีสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลายและทันสมัย พร้อมใช้งาน หนึ่งจุดหก มีการจัดครูเข้าสอนในชั้นเรียน มีตารางเรียนครบทุกชั้น หนึ่งจุดเจ็ด มีการจัดทำแผนการนิเทศภายในที่เป็นปัจจุบัน หนึ่งจุดแปด มีแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษาที่เป็นปัจจุบัน สอง ด้านการบริหารงานบุคคล สองจุดหนึ่ง มีโครงสร้างการบริหารองค์กรที่ชัดเจน เป็นปัจจุบัน สองจุดสอง มีข้อมูลสารสนเทศแผนอัตรากำลังที่เป็นปัจจุบัน สองจุดสาม มีคำสั่งการมอบหมายงานให้ครูรับผิดชอบตามความเหมาะสมกับภาระงาน สองจุดสี่ มีโครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สาม ด้านการบริหารงานงบประมาณ สามจุดหนึ่ง มีการประชุมภาคี สี่ ฝ่าย ก่อนเปิดภาคเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามจุดสอง มีการจัดหาสื่อแบบเรียน ตามที่กระทรวงอนุญาตได้ครบทุกชั้นเรียน สามจุดสาม มีการจ่ายเงินค่าเครื่องแบบนักเรียน อุปกรณ์การเรียน แก่นักเรียนทุกคน สามจุดสี่ มีแผนการใช้จ่ายงบประมาณที่เป็นปัจจุบัน สามจุดห้า มีหลักฐานการเบิกจ่ายงบประมาณที่เป็นปัจจุบัน ถูกต้องตามระเบียบ สามจุดหก ได้รับการจัดสรรและโอนงบประมาณอาหารกลางวันและอาหารเสริม สี่ ด้านการบริหารงานบริหารทั่วไป สี่จุดหนึ่ง มีแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สี่จุดสอง มีอาคารเรียน อาคารประกอบ ภูมิทัศน์ แหล่งเรียนรู้สะอาด สวยงาม มีความปลอดภัย เหมาะสมและเอื้อต่อการเรียนรู้ สี่จุดสาม ห้องเรียน ห้องปฏิบัติการทุกห้อง มีความเรียบร้อยสะอาดปลอดภัย เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ สี่จุดสี่ มีโต๊ะ เก้าอี้ที่เพียงพอและพร้อมต่อการใช้งาน สี่จุดห้า ระบบสาธารณูปโภค มีความปลอดภัย ใช้งานได้ สี่จุดหก มีความพร้อมในการจัดทำอาหารกลางวันและอาหารเสริมนม สี่จุดเจ็ด มีแผนเผชิญเหตุที่สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา สี่จุดแปด มีห้องน้ำสะอาดปลอดภัยเพียงพอ พร้อมใช้งาน ขอขอบคุณ คณะกรรมการนิเทศการดำเนินงานเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกท่านค่ะ